สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอพรทิพย์โพสต์ถึงคดีแตงโมชวนจับตาหลังมีการเปลี่ยนแปลงสืบเนื่องจากคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่เกิดเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหลายคนต่างติดตามความคืบหน้าของคดีเช่นเดียวกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ที่เคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นถึงคดีของแตงโมอยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุดหมอพรทิพย์ก็ได้ออกมาโพสต์ว่าร่วมสัมมนาครั้งสุดท้ายกับอัยการที่พิษณุโลกสำหรับปีงบประมาณ 2565 เมื่อองค์กรอัยการเริ่มปฏิรูปจากภายในเพื่ออำนวยความยุติธรรมเชิงรุกงานยากที่ได้เริ่มต้นวางระบบเริ่มต้นปรับความคิดของคนในองค์กรวันนี้ได้เจอกับบุคคลสำคัญที่ร่วมสอบเชิงรุกในคดีผู้กำกับโจ้ใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาเสียชีวิตผู้บังคับบัญชาที่ร่วมปฏิบัติภารกิจพร้อมทีมจนพิสูจน์ทราบความจริงได้สำเร็จนำมาสู่แนวทางการปฏิรูปได้ฟังเบื้องหลังของการทำหน้าที่แล้วต้องขอชื่นชมการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมคนในองค์กรที่มีแต่ความเกรงใจหลีกเลี่ยงความขัดแย้งการทำงานที่จะพร้อมทำโดยมีเงื่อนไขว่าต้องพร้อมตั้งแต่คำสั่งระเบียบงบประมาณบุคลากรสนับสนุนจึงจะขับเคลื่อนเป็นเรื่องที่ท้าทายในฐานะที่มีประสบการณ์มาก่อนจึงให้กำลังใจว่าปัจจุบันสังคมไทยมีวิกฤตเรื่องกระบวนการยุติธรรมการเริ่มต้นทำงานเชิงรุกเพื่ออำนวยความยุติธรรมจะรอเมื่อพร้อมคงไม่ได้ขอเพียงมีความศรัทธาที่จะสร้างความยุติธรรมคนตัวเล็กย่อมเปลี่ยนโลกได้ส่วนคดีแตงโมคงต้องรอติดตามในชั้นศาลคดีที่ฝ่ายผู้เสียหายและฝ่ายถูกฟ้องเรียกร้องให้ฟ้องเร็วๆคดีที่มีผู้คนทั้งเมืองติดใจสงสัยคดีที่มีผู้คนออกมาเป็นทนายเป็น NGO แต่ไม่มีหน่วยงานรัฐออกมาช่วยแต่อย่างน้อยก็ได้มีโครงสร้างหน่วยงานเพื่ออำนวยความยุติธรรมเชิงรุกจากอัยการกลุ่มหนึ่งที่ยังมีความตั้งใจสร้างความเป็นธรรมในสังคมให้ได้งานนี้กำลังเริ่มต้องติดตามและให้กำลังใจว่าหลังเปลี่ยนผู้บริหารแล้วจะเดินหน้าได้เร็วหรือช้า
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
ขอบคุณครับ